เรียนพระผู้บัญชาและพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้จะเป็นการแถลงข่าวของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ โดยกองกำกับการ หก กองบังคับการปราบปราม ได้เปิดปฏิบัติการนะครับตำรวจสอบสวนกลาง ปิดเมืองนราล่า sim box ตัดเครื่องมือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชายแดนใต้นะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ขอเชิญชม teaser ผลการปฏิบัติในครั้งนี้ครับ ลำดับต่อไปครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านพลตำรวจโทจิรภพ ภูริเดช ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับ
ครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับวันนี้ก็เป็นการแถลงความคืบหน้าของ การสืบสวน ปราบปรามจับกุมนะครับคดีที่เกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ ซึ่งทางตำรวจสอบสวนกลางได้ได้เคยเรียนไปแล้วนะครับว่าตอนนี้เราได้ เริ่มมาช่วยดูในเรื่องนี้ เต็มมากขึ้นนะครับจากที่เดิมเราหน้างานเราก็จะเป็นคดีสำคัญสำคัญต่างๆนะครับแต่ตอนนี้ปัญหาคอลเซ็นเตอร์ก็ เยอะขึ้นทุกวันนะครับ เราก็ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวนะครับเป็นของหลายๆประเทศในโลกเลยนะครับเป็นปัญหาอันดับหนึ่งของ ของเกือบทุกประเทศนะครับ ทาง สำหรับความคืบหน้าในวันนี้นะครับก็สืบเนื่องจากที่เราได้ ลงไปสืบสวนรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในทุกๆรูปแบบนะครับตอนนี้เราเริ่มเก็บข้อมูลเริ่มเห็นภาพนะครับแล้วเราก็มีการสืบสวน ไปหาแก๊งต่างๆเนี่ยเรามีข้อมูลมากพอสมควรนะครับ แต่ในอีกอีกมุมหนึ่งนะครับแนวตามแนวนโยบายที่ที่ผมวางไว้เนี่ยก็คือ นอกจากการสืบสวนจับกุมเนี่ยเราจะทำเรื่องของการ ตัดแขนตัดขานะครับ หมายถึงว่าเมื่อเราเข้าใจว่า ทางแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมี มีวิธีการมีการใช้ อุปกรณ์ใช้เครื่องมือใช้วิธีการใดๆก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะตามไป ตัดแขนตัดขาคือจัดการกับกับสิ่งที่เราเห็นนะครับในทุกๆเรื่องที่เขาใช้นะครับไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบโทรศัพท์ในเรื่องของการเงินในเรื่องของคริปโตหรือในเรื่องของการ recruit คนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราจะตามไปจัดการในทุกๆเรื่องที่เราทำได้นะครับ สำหรับเรื่องในวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของการระบบโทรศัพท์นะครับที่เขาใช้ในการ โทรหาเหยื่อนะครับ ซึ่งพวกเราน่าจะพอทราบอยู่แล้วว่าพวก call center เนี่ยส่วนมากเขาตั้ง base กันอยู่นอกประเทศไทยใช่ไหมครับ นอกประเทศไทยคราวนี้เขาต้องเขาต้องโทรหาเหยื่อที่อยู่ในเมืองไทยนะครับ อย่างอย่างการที่เขาโทร จากเมื่อก่อนเขาใช้ Voice over ไอ พี นะครับหรือ วี โอ ไอ พี เนี่ย โทรมาแล้วจะมีขึ้นเป็นเครื่องหมายบวกอะไรต่างๆก็จะทำให้เขา หลอกหลอกผู้เสียหายได้ยากขึ้นนะครับ ตอนนี้เขาก็ใช้วิธีใช้ระบบ sim box นะครับ sim box ก็คือเหมือนเป็นตามที่เห็นด้านข้างเนี่ยนะครับก็คือเป็น เป็นตัวเครื่องมืออย่างหนึ่งนะครับที่ สามารถโทรออก ไปหาเบอร์เบอร์เหยื่อเนี่ยได้หลายๆเบอร์นะครับ โดยที่ เสมือนว่า คนโทรเนี่ยอยู่ในเมืองไทยนะครับ เบอร์ปลายทางที่เหยื่อเนี่ยจะขึ้นเป็นหมายเลขโทรศัพท์มือถือนะครับอย่างเช่นศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็จะขึ้นเหมือนกับว่าเบอร์นี้โทรจากเมืองไทยนะครับ ซึ่งอันนี้เราเราจากการเก็บข้อมูลมาแล้วก็เราก็มีการสืบสวนพบว่า ไอ้ sim box เหล่านี้ที่ใช้หลอกคนไทยเนี่ย มันอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้จังหวัดนราธิวาสนะครับ ก็ได้ทำการสืบสวนในเชิงลึกนะครับก็ปรากฏว่าพวกนี้เขาก็มีการ เอ่อเรียกว่า ใช้เทคโนโลยีในการอำพรางตัวนะครับทำให้เราสืบสวนหาพวกนี้ยากระดับหนึ่งนะครับ แต่ด้วยความสามารถของทีมงานเราที่มีความสามารถในการสืบสวน ชั้นสูงนะครับมีการ มีการวิเคราะห์ข้อมูลมีการอะไรต่างๆเนี่ย ก็สามารถทะลุสิ่งที่เขาพยายามอำพรางตัวได้นะครับ จนจนกระทั่งเราสามารถสืบสวนจนพบว่าเขาได้ไปเช่า พื้นที่ประมาณสามจุดนะครับเช่าบ้านประมาณสามจุดแล้วก็อุปกรณ์เทคนิคเครื่องมือทาง sim box อะไรต่างๆเนี่ยทั้งระบบเนี่ยไปตั้งไว้สามจุดนะครับ จุดละ ห้าเครื่องนะครับ รวมเป็นสิบห้าเครื่องนะครับแต่ละเครื่องเนี่ย สามารถโทรได้ ในหนึ่งเวลานะครับโทรได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เบอร์ นะครับสามสองหรือสามสองขอโทษครับสามสิบสองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามสอง สามสองคูณสิบห้าก็คือ ก็เรียกว่าสี่ร้อยแปดสิบ concurrent นะครับ คำว่า concurrent คืออะไรคือ เขาสามารถโทรพร้อมๆกันได้สี่ร้อยแปดสิบหมายเลข ในเวลาเดียวกัน เหมือนเหมือนตอนนี้สมมติว่ามีคนเหมือนเป็นโอเปอเรเตอร์สามารถโทรออกรับสายได้สี่ร้อยแปดสิบเบอร์ ในเวลาเดียวกัน นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นในหนึ่งนาทีอาจจะโทรได้เป็นพันๆเบอร์ก็ได้ ถูกไหมครับ concurrent หมายถึงว่าณเวลาเดียวกันเลยเนี่ยมีมีสี่ร้อยแปดสิบคู่สายที่ ที่วิ่งไปได้นะครับโทรหาเบอร์เหยื่อเนี่ยสี่ร้อยแปดสิบเลขหมายพร้อมกันได้ ในหนึ่งวันเพราะฉะนั้นโทรได้เป็นหมื่นๆเบอร์ นะครับเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆถ้าโทรต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับนี่คือ ช่องทางที่เขาใช้โทรหาเหยื่อนะครับเพื่อเพื่อหลอกลวงเพื่อใช้ story ต่างๆมาหลอกลวงเหยื่อนะครับ อันนี้ก็ถือเป็นเป็นการปฏิบัติการที่เราสามารถไปทลาย ระบบโครงข่ายโทรศัพท์ของเขาที่ใช้ในใช้เป็นเครื่องมือในการทำงานนะครับเราทลายได้นะครับหลอก สามเครื่อง สิบสิบห้าเครื่องก็ดีสิบห้าเครื่องนะครับแล้วก็ จับกุมผู้ต้องหานะครับเป็นชาวมาเลได้สองคนนะครับคือนอกจากเรารู้พิกัดเนี่ยเราก็ไม่ได้จับไม่ได้ค้นทันทีนะครับเราก็มีการ ซุ่มรอให้ตัวผู้ต้องหาเนี่ยเข้าไปในพื้นที่เราก็จับเป็นคนมาเลได้อีกสองคนนะครับแล้วก็ตัวผู้หญิงไทยได้อีกหนึ่งคนนะครับเป็นรวมเป็นผู้ต้องหาสามคนนะครับ สำหรับเคสนี้เดี๋ยวทางผู้กำกับหกมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับขอบคุณท่านผู้บัญชาการนะครับ ก็ในส่วนของ ผู้ต้องหาทั้งสองคนนะครับ ผู้ต้องหาสองคนให้การรับสารภาพนะครับ ว่ากระทำความผิดจริงนะครับ แล้วก็ แล้วก็ในส่วนของ ทางคนมาเลเซียอีกคนก็ยืนเป็นบุคคลซึ่งโอนเงินให้กับ หญิงชาวไทยนะครับ ก็ให้การว่ารับว่าโอนเงินจริง แต่ ให้การปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องครับ ในส่วนอื่นก็ท่านผู้บัญชาการได้รายงานชี้แจงหมดแล้วครับ ขอบคุณครับ
ครับก็ต้องต้องเรียนว่า เรื่องหลักๆที่เราทำก็คือเรื่องของการสืบสวนหาโครงข่ายของแก๊งพวกนี้ถูกไหมครับว่า มีใครทำหน้าที่อะไรยังไงบ้างนะครับมีกี่กลุ่มมีกี่แก๊งอันนี้เราก็ อันนี้เราสืบสวนอยู่แล้วนะครับเราก็มีข้อมูลอยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ยังไม่ยังไม่ได้ execute นะครับยังไม่ได้ operation เดี๋ยวก็เก็บข้อมูลไปเรื่อยๆพร้อมเมื่อไหร่ก็จะว่ากันนะครับอันนั้นส่วนหนึ่งอีกส่วนนึงที่ที่บอกว่าทำอยู่ก็คือ เราจะไปดูว่า มันมีเครื่องมือหรือว่ามีโครงข่ายอะไรอย่างเช่นใช้ระบบอินเทอร์เน็ตอะไรใช้ระบบโทรศัพท์อะไรใช้ระบบนู่นนี่นั่นอะไร อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราเราให้ความสำคัญนะครับแล้วก็พยายามเมื่อเราเห็นเราก็จะไปไปตัดแขนตัดขาเขาก็คือตัดเครื่องมือของเขาที่ใช้ในการหลอกหลอกลวงประชาชนคนไทยเนี่ย ก็เราจะทำทุกวิถีทางที่จะ หยุดในทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเรื่องโทรศัพท์หรือเรื่องอื่นๆครับ
บัญชีมาหลายหน่วยเลยนะในไม่ว่าจะเป็นตำรวจท้องที่หรือไซเบอร์ทั้งสอบสวนกลางนี่มีมีการรวบรวมไหมครับว่าบัญชีม้าเนี่ยที่ไปตามจับกลุ่มอะไรเนี่ยมันมากขึ้นกว่าเดิมเยอะขนาดไหนนะขนาดนี้
คือตอนนี้เราก็มีทางทางที่ทางสอทเขาทำไว้ส่วนหนึ่งนะครับก็มีการประสานงานกัน ก็มีการใช้ข้อมูลร่วมกันก็อยู่ระหว่างระหว่างระหว่างดำเนินการครับ
จับจับได้เยอะใช่ไหมฮะ
ก็เข้าใจถูกแล้วว่าปกติเนี่ยมันจะอยู่ที่ กัมพูชา ลาวแล้วก็เมียนมาพม่านะครับสามประเทศนี้เป็นหลักที่ ที่หลอกประเทศไทยนะครับ จริงๆถ้าไปศึกษาในต่างประเทศเนี่ย แต่ละประเทศจะโดนโดนหลอกจาก จากประเทศอื่นๆด้วยก็มีอย่างเช่นจากฟิลิปปินส์จาก ดูไบหรือจากอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะมีแล้วขึ้นอยู่กับว่า เป้าหมายคือประเทศไหนอย่างที่ของเราเนี่ย ทำไมถึงเป็นสามประเทศนี้ ความความความเห็นผมเนี่ยผมเชื่อว่า เพราะมันมีชายแดนติดกับประเทศไทย ทำให้สามารถเวลาจะทำ call center ต้องเอาคนที่พูดภาษาไทยได้ เพราะนั้นเนี่ย ก็จะ เห็นไหมว่าเป็นมันก็จะคนไทยไปเขาเขาสามารถ ไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้านไปอยู่ใน call center ที่ใช้หลอกคนได้ไปได้ง่าย นั่นคือเหตุผลว่าทำไมถึงมี มาจากสามประเทศนี้เป็นหลักนะครับคราวนี้เราเจออันใหม่เลยก็คือกลุ่มแก๊งนี้อยู่ในมาเลเซีย ก็คือมันก็เป็นเป็นชายแดนของเราอีกอีกทางหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นกลุ่มแก๊งใหม่ที่เราเจอว่าเมื่อก่อนเราไม่เคยเจอมาจากมาเลเซียเลยแต่คราวนี้เราเจอจากมาเลเซียนะครับ ก็ต้องไปดูต่อว่า เป็น call center ที่อยู่ในมาเลเซียเลยหรือระบบนี้มันไปเชื่อมโยงกับกลุ่มแก๊งเดิมๆของเราที่กัมพูชาหรือลาวซึ่งอยู่ระหว่างการขยายผล ครับ แต่มันก็เป็นเป็นมันมีขายทั่วไปเลยครับเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์เขาเรียกว่าพวกพวก network นะครับก็คือ มันสามารถใช้ในเรื่องดีๆก็ใช้ได้นะครับใช้ในเรื่องดีๆอย่าง เอ่อเป็นระบบ network ที่พวกเราใช้กันตามบริษัทห้างร้าน หรืออะไรต่างๆเนี่ย พวกนี้เป็นของที่ซื้อขายได้โดยถูกกฎหมายนะครับซื้อจากอินเทอร์เน็ตก็ได้ ซื้อจากบริษัทอะไรต่างๆก็ซื้อได้ครับ ซื้อส่วนส่วนใหญ่เท่าที่เราดูเนี่ยเป็นการซื้อจากต่างประเทศมา แล้วก็มาติดตั้งครับ ครับถ้าคนมีความรู้เรื่อง Network Networking ก็ทำได้ครับไม่ได้ซับซ้อนมากขนาดนั้นครับเป็นเป็นขอให้ เคยเรียนมาเคยมีประสบการณ์ด้านการ configuration network ต่างๆเนี่ยก็ทำได้
เอาแล้วเราจะแบ่งได้ยังไงว่าเออใครติดตั้งเพื่อประโยชน์ระหว่างใครติดตั้งเพื่อเป็นมิจฉาชีพคอยหลอกลวง
คืออย่างอย่างเคสเนี้ยผมก็เชื่อว่าเป็นชาวต่างชาติ เข้ามาเช่าบ้านธรรมดาแล้วขออินเทอร์เน็ตเข้าไปต่อที่บ้าน ซื้ออุปกรณ์จากต่างประเทศแล้วก็มาติดในบ้านหลังที่เช่า คือ ถามว่าเราจะไปกันพวกนี้ได้ไหมผมว่ากันยากนะครับแต่สิ่งที่เราทำคืออะไรเมื่อเขาใช้อุปกรณ์พวกนี้ไปหลอกคน เราก็ทำเหมือน reverse engineering คือเราดูเบอร์ปลายทาง ว่าติดต่อจากเบอร์ไหนนะครับปรากฏว่าเบอร์ที่หลอกก็มาจากเบอร์สมมติ หมายเลข A เราก็เช็คว่า A มาจากไหนปรากฏว่าไล่ไปว่า A มาจาก sim box นี้ เราก็ไปตามหา sim box นี้แล้วก็ขยายผลไปสู่จุดที่จุดที่สองที่สามจนได้มาสิบห้า sim box อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องของการสืบสวนนะครับที่ เมื่อเขาใช้หลอกผู้เสียหายไม่ว่าจะจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็จะมีร่องรอยอยู่ ซึ่ง ทางพวกผมก็สืบสวนย้อนกลับไปจนเจอนะครับซึ่งเชื่อว่ามีอีกแต่เราก็ไม่หยุดเราก็ ถ้าเขาใช้หลอกประชาชนอยู่เราก็จะสืบสวนย้อนกลับไปเพื่อไป ไปทลายที่เหลืออยู่ที่เหลือไปให้หมดเกลี้ยงไปนะครับ
นี่จุดประสงค์คือเขาอะต้องการที่จะหลอกคนไทย กับชายแดนด้านอื่นๆ
ถูกต้องครับอันนี้คือสำหรับหลอกคนไทยโดยเฉพาะเลย นะครับเพราะว่าอันนี้คือทำเสมือนว่ามีมือถืออยู่ อยู่ในพื้นที่ประเทศไทยที่ใช้โทรหลอกคนเนี่ย สี่ร้อยแปดสิบ เครื่อง สำหรับ สำหรับสิบห้าเครื่องใหญ่ๆสิบห้า sim box นะครับก็เทียบเท่า สี่ร้อยแปดสิบ ซิมการ์ดสี่ร้อยแปดสิบมือถือที่สามารถใช้โทรได้พร้อมๆกัน โดยคนโทรเนี่ยอยู่ที่ใดก็ได้ในก็ได้ในโลก ครับ
ตั้งอุปกรณ์มานานอย่างครับ แล้วก็สามารถหลอกเอ่อผู้เสียหายไปมีมูลค่าทรัพย์สินมากน้อยเพียงใด
ตอนนี้ต้องดูสัญญาเช่าว่าตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับก็อันนี้นะครับเริ่มตั้งแต่เดือนเดือนเจ็ดนะครับเดือนกรกฎาสิงหากรกฎานะครับช่วงกลางกลางปีที่แล้วครับผม ครับเริ่มมีการติดตั้งอินเทอร์เน็ตในช่วงนั้นครับ
ทราบข้อมูลไหมว่าในส่วนของผู้เสียหาย ในในไอ้แก๊งเนี้ยมีมากน้อยเพียงใดพอมีสถิติ หรือว่าตัวเลขรายสำคัญอะไรไหมฮะว่าผู้เสียหายที่โดนหลอกไอ้แก๊งเนี้ยไป
ครับผมสำหรับแก๊งนี้นะครับก็ทางศูนย์ เอ โอ ซี ที่ท่าน ผู้จัดการนะครับได้ได้ให้เก็บข้อมูลไว้นะครับก็ปรากฏว่าในแก๊งตรงนี้นะครับก็มีผู้เสียหายที่แจ้งความผ่านมาทางศูนย์ เอ โอ ซี นี่ก็หลายรายครับผม
มีตัวเงินไหมสำหรับผู้เสียหาย
ตัวเงิน ผมจำตัวเลขไม่ได้นะครับแต่น่าจะประมาณหลักแสนนะครับประมาณเก้าแสนนะถ้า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  ถ้าไม่ไม่ผิดนะครับ เคสเดียวครับผมเคสเดียวนะครับเคส
จริงๆมันน่าจะมีหลายมีหลายเคสครับคือพวกนี้มันโทรได้ สี่ร้อยแปดสิบ เลขหมายต่อต่อหนึ่งเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมันหลอกคนมาแล้วโทรหลอกคนมาแล้วมากมายนะครับก็คง ผมว่าความเสียหายก็น่าจะเป็นหลักหลักร้อยล้านแหละครับ ครับ โดยภาพรวมนะครับแต่เดี๋ยวสถิติต้องไปต้องไปดูชัดๆอีกทีหนึ่ง
ตั้งแต่
คือตอนนี้เราสถิติเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ ไม่ไม่ได้แยกชัดเจนว่ามาจากกลุ่มไหนกลุ่มไหนนะครับ แต่สถิติการหลอกการหลอกโดย call center เนี่ย วันนี้ตกประมาณ ที่รับแจ้งเนี่ยตกประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยเคสต่อวัน นะครับ
ที่ที่ผู้บัญชาการระบุว่าไอ้แก๊งเนี่ยเป็นแก๊งใหม่เลยแยกแยกจากไอ้แถวเพื่อนบ้านฝั่งโน้นเลยเนี่ย
ครับ
มันมันเป็น มีส่วนที่มีความสัมพันธ์กันในเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่ารูปแบบในการหลอกไหม
ตอนนี้รูปแบบในการหลอกเนี่ย ใกล้เคียงกันหมด นะครับ แต่เรื่องของเทคโนโลยีว่า ชุดนี้เป็นอุปกรณ์ของแก๊งใหม่เลย หรือเป็นแก๊งเก่า ไปตั้งออฟฟิศใหม่ อันนี้อยู่ระหว่างขยายผล ระหว่างสืบสวนครับ
ทราบมาว่าท่านเพิ่งกลับมาจากจีนไปศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับการการปฏิบัติงานในการปราบปรามป้องกันของรัฐบาลจีนกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เห็นว่าเขา advance กว่าเราเยอะล้ำกว่าเราเยอะท่านมีตรงไหนที่จะมา ปรับปรุงแก้ไขหรือว่ามาทำในเรื่องของสอบสวนกลางในการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตรงนี้ครับท่าน
ครับก็ผมได้ไปประชุมกับทีม ทีมที่เขาดูแลเรื่อง call center ในนครเซี่ยงไฮ้นะครับก็ ตำรวจจีนเนี่ย เขาก็เขาก็เล่าให้ฟังว่าของเขาก็เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันนะครับซึ่งเขาก็มีการทำงานร่วมกันทุกภาคส่วนของรัฐบาลนะครับไม่ใช่เฉพาะตำรวจอย่างเดียวก็มีทุกทั้งธนาคารทั้ง ระบบโทรศัพท์หรืออะไรต่างๆหรือว่า ภาคเอกชนอย่างเช่นบริษัทที่เทคโนโลยีเนี่ยก็มาลงมาช่วยด้วยนะครับครับ ในการสืบสวนปราบปรามนะครับ ก็ แนวคิดของเขาเนี่ย ที่เขาเล่าให้ฟังว่าเขาทำไม่ได้ผลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตรงกับที่ผมให้นโยบายกับทางทีมงานไปนะครับก็คือ อย่างเรื่องจับกุมเรื่องสืบสวนตามหากลุ่มแก๊งนี่มันเรื่องเบสิกอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่ผมบอกว่า เราจะไปสืบสวนหาโครงข่ายของเขาเขาใช้วิธีการอย่างไรที่เข้าถึงตัวเหยื่อนะครับใช้วิธีการอย่างไรที่ใช้ในการโอนเงินใช้วิธีการอย่างไรที่ ทำให้เหยื่อติดกับหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราจะไปศึกษาพวกนั้นแล้วเราก็ อาจจะมีการสร้าง เอ ไอ ขึ้นมานะครับเพื่อมา ตรวจสอบในระบบแล้วก็สามารถบล็อก ไม่ให้เขาเข้าถึงเหยื่อได้ครับอันนี้ก็ ก็เป็นสิ่งที่เขาพูดแล้วตรงกับกับนโยบายที่ผมได้ได้ มอบนโยบายไว้ให้กับทีมงานที่ที่กำหนดทิศทางของการทำงานของเราคือเราจะ วิธีเดิมๆเราก็ทำแต่เราทำวิธีใหม่นะครับ ผมผมอธิบายอย่างนี้ว่า ถ้าให้เล่าตั้งแต่อดีตเลยนะครับ สมัยอดีตเนี่ยผมต้องเรียนว่า มันมีมาสิบกว่าปีแล้ว call center เนี่ย ในยุคแรกๆเนี่ย เจ้าของเป็นคนไต้หวันนะครับซึ่งทางผมเองและทีมงานก็เคยจับนะครับ ยุคแรกๆเลยอยู่ในเมืองไทยก่อนเลย ตั้ง call center ในเมืองไทยหลอกคนไทยอ๋อหรือแล้วก็บางทีก็อาจจะตั้งในเมืองไทย หลอก คนจีน หลอกคนไต้หวันนะครับอันนี้เรามาจับก็จะเจอพวกคนจีนมานั่งมาอยู่กันเป็นสามสิบคนในบ้านหลังเล็กๆอะไรเงี้ยก็อยู่กันแล้วก็หลอกคนที่นู่นนะครับครั้งแรกเราจับอย่างนั้น พอมาสักระยะหนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะว่าคนไทยเริ่มโดนหลอก เช็คไปเช็คมาปรากฏว่า ไอ พี address เนี่ยมันอยู่ต่างประเทศนะครับณครั้งนั้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ ผมเองเป็นเป็นหนึ่งในคนแรกที่เดินทางไปที่ประเทศจีนเพื่อเอาข้อมูลไปประสานกับทางการจีน นะครับเอา ไอ พี address ไปสืบสวน ให้ให้ตำรวจจีนเขาสืบสวนเพราะเราไม่มีอำนาจในการไปสืบสวนในประเทศเขานะครับ ก็ปรากฏว่าเขาสืบสวนสามเดือนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ท่านปัญญามาเม่นนะครับ อดีตผู้บัญชาผมเนี่ยก็เดินทางไปพร้อมกับคณะตำรวจไทยร่วมกับตำรวจจีนจับ ก็ได้คนไทยกลับมาร้อยกว่าคนนะครับ มี call center ประมาณ สามสี่ จุดในพื้นพื้นที่ประเทศจีน นะครับตอนนี้มันอันนั้นคือวิวัฒนาการขั้นต่อมานะครับ หลังๆนี่ก็จะเป็นไปโผล่ที่อย่างที่บอกคือประเทศพม่า ลาวกัมพูชานะครับ ตอนนี้ก็เห็นว่าตำรวจไทยก็มีไปจับ ที่ในพื้นที่ประเทศประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับแต่ก็ ผมผมเรียนว่ามันก็ไม่หายเหมือนเดิมนะเมื่อก่อนเนี่ยจับปุ๊บมันก็เบาลงนะครับตอนนี้มันมันไม่หายเพราะอะไรเพราะว่า พวกนี้มันเริ่มทำเป็นหลายสาขา คือจับไปที่หนึ่ง มันก็ เปิดอีกที่หนึ่งต่อ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จับไงมันก็ไม่ตายแล้วเวลาจับเนี่ยเราส่วนมากเราจะจับไม่ได้ mastermind ไม่ได้ตัวเจ้าของที่แท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นเราได้คนไทยกลับมา มันก็เอาคนไทยชุดใหม่ไปนะครับ ปิดบัญชีม้ามันก็เปิดบัญชีม้าใหม่ นะครับ อันนี้ผมก็เลยมองว่าแนวทางเนี้ย มันไล่จับเท่าไหร่ก็ไม่หมด ไล่จับซ้ายเปิดขวาไล่ไปต่อมันไปเปิดที่อื่นเปิดประเทศนู้นประเทศนี้เราไล่ไม่ทันนะครับ ก็เลยมีแนวทางใหม่ว่า แทนที่จะไปไล่มันเราสร้างภูมิคุ้มกันของเราเองดีกว่าไหม อย่างเช่น เมื่อไหร่เขาต้องเข้าเข้าถึงประชาชนคนไทยเขาต้องโทรผ่านเข้าผ่านระบบโทรศัพท์เข้าผ่านระบบอินเทอร์เน็ต อะไรต่างๆเนี่ย เราก็ไปศึกษา pattern ของเขานะครับแล้วเราก็ใช้เทคโนโลยีอย่างเช่นระบบใช้สร้าง เอ ไอ ขึ้นมาคอยมอนิเตอร์ สิ่งที่เขาทำอะไรแปลกๆอย่างเช่น เขาโทรหามีเบอร์นึงโทรหาคนทุกทุกนาทีเลยโทรตลอดเวลาอันนี้เป็น pattern ของ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ เราก็อาจจะบล็อกเบื้องต้นโดยโดยคอมพิวเตอร์เป็นการคัดกรองรอบที่หนึ่งเอาคนเป็นมอนิเตอร์ดูอีกทีว่าใช่ไหมถ้าใช่ก็ตัด นะครับหรือทางเรื่องการเงินมีการโอนต่อไปทอดๆสี่ห้าทอด ให้ให้ เอ ไอ detect ก่อนนะครับให้ เอ ไอ สแกนให้เจอแล้วคนไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยผมยกตัวอย่างให้ฟังนี่คือ ผมเรียกมันว่าการสร้างภูมิคุ้มกันของเรานะครับเราไม่ต้องไปไล่จับในพื้นที่ นอกประเทศมันไปโผล่ประเทศนู้นไปดูไบแล้วตามไปดูไบไปฟิลิปปินส์ตามไปฟิลิปปินส์เท่าไหร่ก็ไม่ไม่จบนะครับเพราะฉะนั้นเรากลับมาบ้านเราเอง เรามาสร้างบ้านให้ เชื้อโรคมันเข้าไม่ได้ นะครับอันนี้คือแนวคิดใหม่ซึ่ง เนี่ยที่ผมไปประชุมกับตำรวจจีนที่นครเซี่ยงไฮ้มา เขาก็บอกว่าเขาใช้วิธีนี้แล้วได้ผล ซึ่งตรงกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับคือคือเรียนว่านโยบายนี้ผมผมวางไว้ตั้งแต่ก่อนไปที่ประเทศจีนนะครับแต่ว่า ไปฟังเขาเล่าให้ฟังเขาก็บอกว่าเขาใช้วิธีนี้แล้วได้ผล ซึ่งซึ่งก็เป็นการ confirm ทฤษฎีว่าเราน่าจะมาถูกทางนะครับ เพียงแต่ว่าเขาจะทำมาสักพักแล้วเราก็อยู่ระหว่างเริ่มดำเนินการนะครับก็คิดว่า solution นี้เป็นความหวังนะครับก็ก็ผมจะพยายามทำต่อไปนะครับโดยร่วมกับ ทีมงานต่างๆในประเทศนะครับก็ไม่ใช่สอบสวนกลางคนเดียวก็ร่วมกับทั้งตำรวจและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อจะ เพื่อจะสร้างภูมิคุ้มกันให้ ให้ประเทศไทยนะครับให้ประชาชนคนไทย อยู่ระหว่างดำเนินการกำลังพยายามเร่งรัดครับ
หมายถึงว่าเขาใช้ เอ ไอ ในการบล็อก
ใช่ครับใช่ครับ คือคือเราต้องไปศึกษาเขาเรียกว่า แผนวิศวกรรมหรือ pattern ของ กลุ่ม call center ว่าเขาทำยังไงบ้างนะครับ เมื่อเราศึกษาได้ เราก็เอานั้นน่ะ สร้าง เอ ไอ ขึ้นมาไปใส่ไว้ในระบบ เมื่อ เอ ไอ เขาเห็น pattern ที่มันคล้ายๆคล้ายๆกับ สิ่งที่เราตั้งไว้เนี่ย ก็มันก็จะ alert เตือนขึ้นมาหรือบล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็คือ วิธีคิด แนวใหม่ที่ที่คิดว่าจะใช้ในการ ป้องกันปราบปราม พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ
รูปแบบยังไง
นะ
ลำดับต่อไปนะครับ ขอขอเชิญผู้บังคับบัญชานะครับ เดินดูของกลางที่อยู่บนโต๊ะทางด้านซ้ายมือครับ
สามสิบสองเสาเนี่ยก็คือเทียบเท่า มือถือหนึ่งเครื่องหรือซิมการ์ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็เหมือนสามสิบสองเนี่ยหนึ่งอันเนี่ยเท่าเท่ากับมีมือถือสามสิบสองเครื่องนะครับ ก็ อย่างระบบเครื่องนี้จะสามารถเมื่อต่อกับระบบอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะทำให้ สามารถเชื่อมโยงกับ กับ call center ที่อยู่ที่ใดก็ได้ในโลกนะครับขอให้มีอินเทอร์เน็ตมา เชื่อมถึงตรงนี้นะครับก็เหมือนมีโทรศัพท์สามสิบสองเครื่องอยู่ตรงนี้ โทรไปหาใครก็ได้ในประเทศไทยนะครับก็จะขึ้นเบอร์ เป็นเบอร์ของประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราตรวจยึดจับกุมมาได้เนี่ยทั้งหมดสิบห้าเครื่องนะครับคูณสามสิบสองเนี่ยก็จะเป็น เหมือนมีสี่ร้อยแปดสิบ มือถือแบบสี่ร้อยแปดสิบเครื่องนะครับ สามารถใช้พร้อมกันได้ในเวลาเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในหนึ่งนาทีก็อาจจะโทรหาได้เป็นพันเป็นพันหมายเลข ในหนึ่งวันก็อาจจะได้หลายหมื่นหลายแสนหมายเลขนะครับโดยที่ผู้ที่โทรเนี่ยมาจากโทรมาจากประเทศไหนก็ได้ในโลกนะครับเขาจะซ่อนตัวที่ไหนจะตั้ง call center ที่ไหนอะไรยังไง อันนี้เราต้องไปสืบสวนต่ออีกทีหนึ่งแต่ไม่จำเป็นต้องอยู่ในประเทศไทยนะครับ ก็
ราคาแพงไหมครับ sim box แต่ละตัว
ตัวตัวละประมาณแสนหนึ่งแสนบาทนะครับสำหรับตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยหนึ่งหนึ่งเครื่องเนี่ยเท่ากับประมาณหนึ่งแสนบาท สิบห้าเครื่องก็ตกประมาณล้านห้า นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่สามารถหาหาซื้อได้ในตลาด
ผู้ต้องหาได้รับค่าตอบแทนจุดละห้าพัน
จุดละ
จุดละห้าพันสามจุดก็หมื่นห้า
หมื่นห้าครับอันนี้คือคือเฉพาะค่าดูแลเหมือนเป็นคนไปเช่าบ้านเป็นคนไปทำสัญญาเช่าอินเทอร์เน็ตครับก็เป็นค่าดูแลครับ
ข้อหาที่ดำเนินคดีกับเขาฮะพรบ
ก็มีพรบประกอบกิจการกิจการโทรคมนาคมโดยไม่ได้ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ อัตราโทษอยู่ ห้าห้าปีครับห้าปี ครับ ก็ได้คนมาเลสองคนนะครับคนมาเลสองคนแล้วก็เป็นคนไทยหนึ่งคน
อันนี้ทางฝั่งทางเอ่อคิงโรมันยังไม่เจอแบบนี้เหรอคะหรือว่าแม่สายอะไร
จริงจริงจริงๆมีมีหลายทางเลยครับ จริงๆแล้วเรา เรามีข้อมูลหลายจุดนะครับแต่ว่า ในส่วนของในประเทศไทยเนี่ยก็เราอยู่ระหว่างดำเนินการนะครับ ก็มีมีจับกุมไปก่อนหน้านี้แล้วบ้างนะครับแล้วก็มีอันนี้ล่าสุดนะครับแล้วก็อนาคตถ้าเกิดเจอก็จับต่อนะครับ
เจอยากใช่ไหมเพราะมันแอบ ซุกซ่อน
เขาก็มีวิธีที่ที่เป็นการอำพรางตัวนะครับ อย่างเช่น เขามีการแปลงเลข อี เอ็ม ไอ หรืออะไรต่างๆที่เขา เป็น random อี เอ็ม ไอ ซึ่งยากต่อการสืบสวนติดตามจับกุมนะครับ แต่เราแต่ว่าเราก็มีวิธีสืบสวนที่ตามเขาตามเขาเจอได้นะครับ
อย่างนี้ถ้ารถโมบายอะไรเขาจะตรวจจับได้ไหมคะว่ามันมีสัญญาณอะไรเนี่ย
คือคือรถโมบายตรวจจับได้ไหมตรวจจับได้ แต่ถามว่าจะไปตรวจตรงไหน ประเทศไทยมันก็ใหญ่นะครับ ก็ก็ต้องต้องมีลีดไปต้องมี กะจากการสืบสวนต้องชี้นำไปว่าอ่ามันอยู่บริเวณนี้แถวๆนี้แล้วค่อยไปขยายผลต่อ ค่อยไปสืบสวนต่อครับ ก็เป็นเป็นแต่ไม่ต้องห่วงครับเรามี เทคนิคการสืบสวนที่สามารถตามจับได้อย่างเช่นเคสนี้ นะครับ
มันจะตั้งอยู่แนวชายแดนเป็นหลักใช่ไหมคะอย่างเงี้ย
คือผมว่าแนวชายแดนเนี่ยมันอาจจะเนื่องจากอย่างอย่างรายเนี้ยผู้ต้องหาก็เป็นชาวต่างชาติ เพราะนั้นตามตะเข็บชายแดนเนี่ยเขาก็สามารถไปมาได้โดยง่าย ก็เข้าถึงได้ง่ายนะครับ แต่ในส่วนของ call center เนี่ยที่มันอยู่ชายแดนเรา เพราะว่า เขาสามารถ เอาคนไทยเนี่ยไปอยู่ใน call center ได้ในจำนวนมากๆเคลื่อน เคลื่อนที่ไปมาก็ง่ายกว่าที่จะไปอยู่ประเทศไกลๆนะครับ ก็ตอนนี้เรากำลังทำความเข้าใจกับวิธีการของของพวกเขานะครับ ก็ จะพยายามขยับยกระดับการป้องกัน